ชิ้นที่ สาม มาแล้วนะคะทุกคน ชิ้นแรกเป็นกรอบรูป ชิ้นที่ สอง เป็นกระเป๋า ชิ้นที่ สาม จะเป็นชุดเดรสสีชมพูส้มแบบนี้นะคะ ใครรับ สอง ชิ้นแรกแล้วบ้าง คอมเมนต์บอกพี่แป้งหน่อย ชิ้นนี้ทำหนึ่งนาที แจก หมื่น ชิ้นค่ะ เข้า map ตามพี่แป้งมาเลยนะคะ พี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมจ้า เมื่อน้องเข้า map มานะคะ น้องมันจะโหลดตรงนี้นิดนึงนะคะ ใครที่ทำสองชิ้นไปแล้วน่าจะรู้ค่ะว่าต้องทำยังไงบ้าง จากนั้นให้น้องกด play ได้เลยนะคะ แล้วกดปุ่มสีเขียวค่ะ เขาจะ warp เรานะคะ ไปทำภารกิจนั่นเอง พอเรา warp มาตรงนี้นะคะน้องๆจะเห็นว่ามันมียานพาหนะอยู่ด้านซ้ายมือให้กดแล้วเลือกอันไหนก็ได้นะคะ จากนั้นให้น้องหานะคะ ผู้หญิงนะคะที่เป็น เอ็น พี ซี ใส่เสื้อสีน้ำเงินแล้วกด E นะคะน้องๆคุยกับเขาเพื่อเราจะรับ quest ทำภารกิจนั่นเองนะคะ บอกเลยว่า หนึ่ง นาทีจริง ๆ ค่ะ ให้น้องๆนะคะ ตาม mark สีเขียวไปนะคะ ลูกศรสีเขียวให้น้องๆเก็บของทั้งหมด ห้า ชิ้นค่ะ ซึ่งน้องๆไม่จำเป็นต้องดูพี่แป้งยันจบก็ได้นะคะ แต่ถ้าหากว่าไม่แน่ใจว่าอะไรอยู่ตรงไหนลักษณะเป็นยังไงบ้างก็ดูได้นะคะ เมื่อเรานะคะน้องๆไปเก็บของเรียบร้อยแล้วนะคะครบทั้ง ห้า ชิ้นนะคะน้องๆให้กลับไปคุยนะคะ ปิด quest กับคนคนเดิมที่น้องๆเนี่ยได้รับ quest มาจากเมื่อกี้ค่ะ คุยกับเขากด E แล้วติ๊กเครื่องหมายถูกนะคะน้องๆจะขึ้นคำว่า buy item ศูนย์ Robux ได้ของฟรีไปเลยค่ะ ตอนหนึ่งทุ่มนะคะ ยังมีผ้าพันคอชิ้นสุดท้ายอยู่นะคะ เดี๋ยวพี่แป้งมาทำคลิปให้รอดูเลยค่ะ